สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพบกับช่องทับทิม TNT นะคะ วันนี้มาสร้างบ้านใหม่นะคะ เพราะว่า แม่ลบเกมไม่ได้เพออันเก่าออกนะคะ ก็เลยไม่ได้สร้างบ้านที่ค้างไว้นะคะ ก็เลยมาสร้างบ้านใหม่แทนนะคะ นี่นะคะ แล้วก็มีใครไม่รู้มากวน เออ ตบทีที่ตกเลย เป็นไรวะเนี่ย ทุกคนมันคืออะไรวาร์ปได้ด้วย ใครรู้บอกพี่ด้วยนะคะ เย็บ อ้าว ไม่ได้ พี่ซ้อมปากกลัวนะคะ ทุกคนที่เกือบได้แล้ว เกือบถึงนะคะทุกคน ถึงพอดี เดี๋ยวพี่จะเข้าบ้านไปดีกว่า ไปสร้างบ้านก่อนเฮ้ยอ้าว คน ไม่เป็นไร ทุกคนใครรู้ด้วย ใครรู้ว่ามันเป็นอะไรช่วยบอกด้วยนะคะ ทุกคนให้พี่แก้ยังไงดีอะ พี่ไม่ถนัดกับมุมมองอย่างนี้ทุกคน ที่ทุกคน พี่ไม่รู้นะมันเป็นได้ไง อ๋อ มันเป็นตรงนี้ โอเคนะคะ แก้ปัญหาได้แล้วเนาะ โอเค ก็จะ ทำน้ำตกนะคะ แบบเดิม ที่พี่บอก ก็จะเป็นม่านอ่ะ นี่ ขวางทางออกนะคะ จะเป็น ห้องสุดหรูของพี่เองนะคะ
กินนมไหม
ครับ
กินไหมนม
ไม่กินไม่กินไม่กิน โอเคพี่ได้สร้างน้ำตกรอแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูกัน ขึ้นยอมขึ้นเนี่ย ขึ้นก็จะขึ้นช้าหน่อย นิดหน่อยนะคะ อึ๊บ โอเคทางนี้ก็ขึ้นได้เหมือนกันนะคะ แล้วพี่ก็จะไป สร้างเตียงนอนเล็กๆ ไว้นี่นะคะ ก็จะเป็นเตียงนอนลอยน้ำ ทุกคนพี่ลืม ตรงนั้นมีน้ำตก โอเคนะคะ เดี๋ยวขอตัดคลิปไปตอนเสร็จก่อนนะคะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ พี่ก็ได้เปลี่ยนมุมมองที่ถนัดแล้วก็สร้างเตียง2ชั้นเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ พี่ขุดลงมาให้มันลึกกว่านี้อีกไง มันจะได้ดีแบบ สวยๆอะเนาะ ต่อไปแล้วก็จะ ดูนะคะว่า เนี่ยพี่อะไปฝึกขึ้นทางน้ำมาเว้ย เราต้องอยู่นิ่งๆแล้วก็กระโดดทุกคนกดกระโดดแล้วเราก็จะขึ้นไปแบบชิวๆตื้อดื้อดื้อตื้อตื้อตื้อดื้อทุกคน อันนี้ ปิ้วโอเคขึ้นได้แล้ว แล้วเราก็จะกระโดดลงไปเหมือนเดิมเฮ้ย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  ดูคลิปพี่แล้วอย่าลืมไปดูคลิปพี่อ้อมกับพี่เคนด้วยนะคะ เพราะว่าพี่ก็ติดเขาเหมือนกันช่องเขาสนุกสนุกอะทุกคน เอ๊บไอเอ๊บ เอ๊บนี่แน่ นี่แน่ นี่แน่ไอ้ แอะ เอ้ยนี่แน่ เฮ้ยอย่า เฮ้ย อย่าเอาใหม่ฮึบ เอ้ย ทุกคนทำไมมันช้าทุกคน เอ๊บไอ้เย็บโอเคต่อไปพี่ก็จะฝึกขึ้นทางกระโดดนะคะ เฮ้ยอย่าอุ้ยแพ้ทุกคนแพ้พี่แพ้ พี่ขี้โกงได้ทุกคน <laughs> พี่มีวิธีการขี้โกงอยู่ นี่นะแล้วก็มองพื้นมองข้างล่างเนี่ยมองพื้นหรือมองข้างล่างวะเนี่ย ทุกคน ถ้าพี่ย้ายบ้านเดี๋ยวพี่จะบอก แต่ว่าพี่ที่จริงพี่ก็ไม่อยากย้ายบ้านนะบ้านนี้ก็สวยสำหรับพี่อยู่แล้วเพราะว่าพี่ชอบบ้านติดกับภูเขา เฮ้ยโกงเอาดีกว่า อ่ะถึงละ <laughs> ทุกคนนี่นะคะก็จะเป็นโซนห้องครัวของพี่นะคะตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวเนาะ เดี๋ยวพี่จะหาของตกแต่งก่อน เอ๊ะ นี่ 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 นี่เป็นน้ำ นี่แน่ เฮ้ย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 ทุกคนเฮ้ยเฮ้ย นี่นะคะก็จะเป็นตู้ปลานะคะทุกคนน่าจะรู้แหละทำยังไง เอาบันไดออกอย่างนี้นะคะแล้วก็ทำอย่างนี้นะคะแล้วก็ทำบันไดบน ทำบันไดข้างบนเท่ากันกับอันนี้แล้วก็ใส่กระจกแล้วก็ขึ้นไปอยู่บนนั้นแล้วก็ทุบบล็อก emerald ออกแล้วก็ใครจะเอาเป็นบล็อกอะไรก็ได้นะคะบล็อกไม้บล็อกอะไรนู่นนี่นั่นก็ได้เลยเนาะ ตามสบาย นี่ เดี๋ยวพี่จะนอนให้ดูนะอย่างนี้มันน่าจะเห็นตัวเองนะพี่ว่านะ ใครคิดว่าเห็นกด1นะคะใครคิดว่าไม่เห็น กด2เนาะ นี่นะคะกดตรงนี้มันจะเป็นมุมมองอย่างนี้เลยเนาะ นี่เอ้ยเอ้ยเอ้ยเออ หลังเนาะ เออพี่ชอบมุมมองอย่างเงี้ยสนุกดีทุกคนเดี๋ยว โอเคทุกคนมืดแล้วนะคะ มืดแล้วก็ได้เวลาขึ้นทางน้ำเนาะเพราะว่าขึ้นทางน้ำมัน มันสะดวกกว่าทุกคน นี่ นี่ทุกคนใกล้ถึงแล้ว นี่ แอบนิดหน่อย เอ๊ะ เอ้ย จิ๊บ โอเค เดี๋ยวพี่จะไปนอนในห้องนอนนะคะ ห้องนอนนั่นก็คือห้องอาบน้ำนั่นเอง ปิดประตู ปิดประตูหาอะไรโยนทิ้งก่อน จะได้เป็นมุมว่าง โอ้โห เห็นตัวเองจริงๆด้วย เฮ้ย พี่น่าจะนอนชั้น 2 ใครคิดว่าจะให้พี่นอนชั้น 2ก็ กดเลยนะคะ 1 หรือ 2ก็ได้ ปึ๊บ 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 พี่จะทำห้องลับในนี้เลย ขอเป็นมุมมองที่ แบบ โอเค ทุกคนมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละ เนี่ยพี่จะทำห้องลับ นี่อย่างนี้นะคะ อุ้ยอุ้ยทุกคนมันเห็นอะ เดี๋ยวพี่จะ ขุดทาง นิดหน่อยนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ ก็จะเป็นทางลัดไปห้องนอน นี่นะคะ ก็จะเป็นห้องลับประมาณนี้เนาะ เป็นห้องซ่อนแอบอะไรอย่างเงี้ย นี่นอนได้ปะวะ น่าจะนอนได้ ถ้าทุกคนคิดว่านอนได้ก็ กดไปตามที่ตัวเองเคยกด นี่มันก็จะเป็นห้อง ที่ก็จะทำเป็นบันไดลงไปนะคะ พี่ว่ามันน่าจะได้อยู่แหละทำเป็นบันไดนะ ก็จะ ขุดหวังว่ามันน่าจะไม่ไปตรงน้ำนะ ทุกคนมันไปดินแล้วก็ไปหินแล้วก็ไปอะไรก็ไม่รู้ นี่ทุกคนนะคะ ก็จะเป็นห้องนะคะ เป็นห้องลับๆเลย
อุ้ยนี่อะไร
มันก็จะแหลกๆหน่อยนะคะ เพราะว่า เนาะ ก็จะได้เป็นประมาณนี้นะคะสำหรับ ห้องลับ นะคะ นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้ พอออกมาก็จะออกมาทางนี้ พอตอนกลางคืนเราก็จะขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็กดตรงนี้นะคะ แต่ตอนนี้ยังนอนไม่ได้เนาะเพราะว่ามันยังเป็นกลางวันอยู่ แล้วก็ ไป ขุดโอ้โหขุด พี่จะ ปิดเอาไว้ก่อน ปึ๊บ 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 ปึ๊บยังไงมันก็เป็นห้องลับอะเนาะทุกคน เราก็ต้องพยายามสร้างอุ๊ยเจอทรายทุกคน ถ้ามีทรายมันก็ต้องอยู่เป็นทะเลสิทุกคน ไม่ใช่มาอย่างนี้ จะเป็นห้องลับเล็กๆนะคะ เป็นห้องลับเล็กๆเนาะ ไม่ ทุกคน คิดว่าจะเอาห้องน้ำเล็กๆหรือว่าห้องลับเล็กๆหรือว่าห้องลับใหญ่ๆ ใครบอกว่าห้องลับใหญ่ๆก็ พิมพ์ว่า1มานะคะใครคิดว่าเป็นห้องเล็กๆพิมพ์2มานะคะ ก็จะเป็นห้องเล็กๆหรือว่าห้องใหญ่ๆที่ก็เลือกไม่ได้ เหมือนกัน โอเค จะสร้างก่อนที่มันจะมืด ปึ๊บโอเค เอาเอเมอรัลให้ทุกคนดู เดี๋ยวพี่จะไปดูที่คอมเมนต์นะคะ พี่ว่าพี่เลือกสร้างใหญ่ๆมากกว่าทุกคนไม่ต้องเลือกแล้วพี่เลือกสร้างเองดีกว่า คนสร้างต้อง จินตนาการเอง โอเค อุ้ย ห้องลับก็จะเป็นห้องแบบทำอาหารอะไรอย่างนี้นะคะ ใครคิดว่าดีก็กด1นะคะ ใครคิดว่าไม่ดีก็กด2เหมือนเดิม <laughs> ต้องรีบสร้างก่อนที่มันจะมืดอะทุกคน นี่นะคะก็ประมาณนี้แหละ ก็ไปได้อยู่นะทุกคน โอเค ลืมทางกลับได้ไงวะเนี่ย มันก็จะสว่างสว่างหน่อย โอเคนะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะ พี่ก็ได้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยไม่รู้ว่าไอเศษที่มันอยู่ตรงนี้มันคืออะไรนะคะ โอเค เดี๋ยว มันใกล้มืดแล้ว ขึ้นไปก่อน พี่ชอบมุมมองอย่างนี้มากกว่า ตื่นเช้ามาก็จะมาอาบน้ำตรงนี้แหละ ไม่ได้อาบน้ำตรงนี้มาเลย ทุกคนฝนตก ฝนตกทุกคนฝนตกฝนตกฝนตกฝน ฝนตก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  ฝนตกฝนตกฝน ฝนตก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  โอ้ยจุกจุกจุกลุยมือลั่นมือลั่นมือลั่น อะไรวะเนี่ย ทุบอะไรวะ ทุกคน ที่เธอทุบ วางเลย ที่นอนได้ โอเค เสร็จเรียบร้อยนอนแล้วก็ รอให้ฝนหยุดตก ระหว่างรอฝนหยุดตกเราก็ไปดูปลา ลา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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอ้ย ลืมกระโดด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  ลืมกระโดดกระโดดกระโดด เฮ้ยยะ ทุกคนพี่ว่าขึ้นทางน้ำมันจะง่ายกว่านะ อะไรนะ ก็ทำไมกด ก็ทำให้ กดหน่อย นี่ไป นี่คือแสงสว่างของไอ้ตัวนี้ นี่ทุกคนมันก็จะเป็นประมาณนี้ ก็สวยดีเนาะ นี่ก็จะเป็น แล้วก็ข้างใน เพราะว่ามันป้องกัน monster แน่ๆ และทำให้เราลอยฟ้าด้วย น่าจะเป็นเหมือนอุโมงค์อะไรสักอย่าง ใครรู้บอกพี่ด้วยนะคะ จึ๊บโอ้โหทุกคน มันยากมากกว่าจะขึ้นได้เนี่ย เฮ้ยยิ่งมีมังกรอย่างนี้พี่ยิ่งกลัวมังกรอยู่เลย เฮ้ย มังกรป้าบ ป้าบ ได้ ได้พี่ก็มังกรพี่ก็มังกร โอเค ได้แล้ว เฮ้ยเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ เฮ้ย ที่จะทำห้องก็จะ ทำแค่2-3ห้องนี่แหละ แถมมีห้องลับอยู่ที่ห้องใต้น้ำด้วย มีบันไดเฮ้ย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  แอะ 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 สำหรับวันนี้นะคะก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะสำหรับครั้งหน้าเจอกันใหม่